มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com YouTube daradaily official และสดๆ True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station นะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้วงการบันเทิงเดือดสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องราวดราม่า แฮชแท็กแบนลีน่าจัง เหตุที่มีการยุมหัวและดมรักแร้นักแสดงหนุ่มซีรีส์วายกลาง live ขายของ เพราะถูกมองว่าดูเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศ และต่อกันด้วยคนในวงการที่ถูกอดีตลูกจ้างออกมาแฉว่าให้กินข้าวชามเดียวกับหมา แถมยังใช้งานหนักอีกด้วย งานนี้ก็มีทั้งคนที่ออกมาปฏิเสธและออกมายอมรับแบบแมนๆ แต่ก็ฟาดกลับด้วยหลักฐาน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แม่น่าจะเดี๋ยวนี้ตรงนี้ ทำเซตตรงนี้เซตตรงนี้เออ
อย่าดมจักรแร้ไง
อ๋อดมเลยดมดมตรงนี้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ฉันหาว่าฉันตอแหลบอกห้าพันจะดมจักรแร้ยุ่นไงมันห้าพันสองไง
เลิศ เลิศ ให้ดมได้ไหม
ยุ่น จะดมจักรแร้
ดูอย่างเงี้ยดูเป็นซูดูดู
ดูดูก็พอใช่ไหม
เออดูก็พอ
ตรงนี้ก็พอเออ
แม่ทำได้ไงแม่ ใช่
สักฉากไหม
ดุ
สักฉาก
ดุแม่หน่อย
ไอ้ยุ่น มึงนอกใจกู
พ่อ
มึงไม่ซื่อสัตย์ต่อกูมึงตาย
เลิกอ่ะเดี๋ยวพี่ยุ่นดุแม่หน่อย
ตกใจ
พอแต่ก็ตกใจแม่ไปห้าสี่สามเลยอ่ะแม่เล่นเลยอ่ะ
อีโง่ ทั้งฉากไหม ทั้งฉาก ไอ้ยุ่น มึงนอกใจกู มึงไม่ซื่อสัตย์ต่อกู มึงตาย
โอ้ก็ล่าสุดก็จะเป็นงานปตท โอ อาร์พี
เออว่าเออ
ที โออาร์ล่าสุดก็เป็นเป็นเดือนแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ออกด้วยกันก็เป็นอีกครั้งหนึงที่เราห้าคนได้มารวมตัวกันพร้อมกันก็อบอุ่นเหมือนเดิมน่ารักกันดีครับเข้าใจกันสุด อ๋อ
ยินดีฮะยินดี
ยินดียินดีที่จะมีมากนะครับ
ยินดีครับ
ก็คิดว่าปีหน้าปีหน้าน่าจะมีปีหน้าน่าจะมี
ถ้า
สปอนเซอร์เข้าได้นะเข้าได้นะครับ
เรา เราเราเราพูดเราพูดไปก่อนเพราะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาจะอาจจะมีให้
ใช่
สนุนเราได้นะครับ
ได้
ใช่
วางไว้ที่ไหนวางไว้ที่ไหน
ว่าไงคุณว่าไง
เออเราวางไว้แบบถ่อมตัวถ่อมตัวก็ราชมังคลาครับผมปีหน้าใช่ครับ
คุณคุณว่าไง ได้ อ่ะเคลียร์ได้สิ
เคลียร์ได้ครับ เคลียร์ได้อยู่แล้ว
สปอนมาคิวก็จัดไปครับ
เออ เงินมาผ้าหลุด
ยังไงวางภาพไว้แบบจัดแท็กเลยนะ
ราชมัง
ราชมังถ่อมตัวถ่อมตัว
เหรอ
เขาบอกถ่อมตัวคือราชมังราชมังก่อนราชมังก่อน
พี่ตีก่อนเลย
ก็ ตอนนี้นะครับถ่ายอยู่นะครับกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ทางช่องวันนะครับ พนมนาคานะครับ ฝากด้วยนะครับ
หมอครับ
เราสองคนไปด้วยกันเลย
ครับผมกับหมอเองนะครับก็จะมีกำลังจะเปิดกล้องนะครับละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่นะครับเป็น rom-com สุดน่ารักของพวกเรานะครับน่าจะได้ on air ประมาณปีหน้า
เออเล่นเล่นเล่นด้วยกันเป็นแบบว่า
เล่นด้วย คู่ซี้
แฟนตาซีต่างโลกนิดนึงอ่าก็เดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมเรื่องนี้บทดีมากสนุกมากครับ
ครับผมนะครับก็เร็วๆนี้จะได้ดูกันนะครับ My Sassy Princess นะครับเป็นก็เป็นซีรีส์นะครับเกี่ยวกับเจ้าหญิงเจ้าชายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเล่นกับพี่ชายผมด้วย
นึกว่านึกว่าจะลืมแล้วคือรอมานาน
เฮ้ยไม่เคยลืมส่งท้ายไงก็ละครชื่อว่าคุณชายนะครับก็เร็วๆนี้เช่นกัน
ไม่มีอีกเหรอ
อะไรนะ
มีอีกไหมเหรอ
มีอีกเรื่องครับกำลังจะเปิดกล้องครับก็รอติดตามกันครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี่แหละครับ
ครับก็นั่นแหละครับ มีมีจันกลางใจอีกเรื่องครับก็น่าจะได้ชมกันในปลายปีนี้นะครับนอกจากคุณชายแล้ว แล้วก็ยังมีผลงานอื่นๆของพวกเราอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามด้วยครับ
อ่า
เราลืมไปว่าเรามีรายการ
ภารกิจชีวิตนอกจอซีซั่นสองนะครับผมซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายทำ อี พี แรก
อี พี แรก
on air เมื่อไหร่ยังไม่ทราบแต่ว่าไม่นานแน่นอนครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆไม่รู้สนุกได้ไงยังไม่ถ่ายเลย
ยังไม่ถ่ายเลย
สนุกไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าจะ on air ยังไงแต่ว่าอาจจะ on air ไม่ได้ก็ได้ เพราะว่า
เซนเซอร์โหลดครับเซนเซอร์โหลด
เพราะว่าเราเราไปดู
ไม่เพราะว่าอาจจะเป็นตัวตน
ซีซั่นหนึ่ง
อาจจะเป็นตัวตนมากกว่าซีซั่นหนึ่ง
แล้วมันก็ติดเซนเซอร์ไม่ได้ on air ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย
ซีซั่นหนึ่งนี่เขาแบบดู footage นี่คือดูหลายรอบมากเพราะว่า on air ไม่ได้สักอันเลยแต่ซีซั่นสองนี่เขาเปิดกว้างครับ
ใช่
เขาให้เราแบบโอ้โหต้องบอกว่า
เพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ยมันเป็นในทีวีใช่ไหมมันก็ประมาณนึงแต่ซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นออนไลน์ซึ่งที่เธอตัดทิ้งไปในภาคแรกเนี่ยเราจะได้มาปล่อยกันสุดในซีซั่นสองนี้นะบอกเลยว่าสนุก
เรียกว่าเป็นตัวเองแบบไม่ตัดคนทิ้ง
ไม่เออใช่
ก็จะได้เห็นอะไรมากขึ้นในในตัวเรามากขึ้น
ใช่ครับผมสนุกแน่นอนครับฝากด้วยนะครับภารกิจชีวิตนอกจอซีซั่นสองเร็วๆนี้ครับ
ก็ต้องไปติดตาม
มันต้องหนักขึ้นอยู่แล้ว
แต่ผมบอกเลยว่ารูปแบบรายการจะเปลี่ยนไปเลยต้องรอดู
ภาคสองอันนี้ภาคสองดีกว่าภาคหนึ่ง
ต้องบอกว่าภาคสองเนี่ยเราจะไม่แยกกันแล้วเราจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยเพราะฉะนั้นความตื้อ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 มันหนักกว่าเดิมมากๆแน่นอน
เขาเรียกความความความวุ่นวายแล้วความแบบโกลาหลต้องเกิดขึ้นอ่ะโอเคสรุปโอเคไหม
<laughs>
ได้ปรึกษาทีมงานไหมว่าจะออกมาเป็นยังไง ไม่ต้องปรึกษาครับเพราะผมคือทีมงาน
อ๋อ ใช่
ครับผม
ครับตัดเองตัดฟุตเอง
เพราะผมเพราะผมทำเองหมดครับทุกอย่างทำเองหมดครับ
ใช่
จริงๆ คนทางบ้านก็สามารถแชร์กับพวกเราได้คอมเมนต์เข้ามาเลย
ใช่
ว่าอยากให้พวกเราทำอะไรคือพวกเราก็เปิดรับฟังด้วยครับ
แต่ทำตามไหมอีกเรื่อง
ครับ ครับ ก็ตอนนี้เรียบร้อยก็จะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรรอแค่วันจริงอย่างเดียวครับผมตอนนี้ก็ทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยไอ้ปัญหาที่เคยเกิดก็เคลียร์หมดแล้วตอนนี้ก็รอแค่วันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ก็จะได้มาสนุกสนานกันพร้อมกันทุกคนแล้วครับผม
ครับผมก็จะบอกน้องอยู่ทุกครั้งเนาะคือตอนเนี้ยเราก้าวเข้ามาต้องบอกว่าหนึ่งเลยเป็นเหมือนคนของประชาชนเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปห้ามใครเนาะไม่ให้มาเฮ้ยชอบเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ เอ้ยเดี๋ยวครับก็
ดนตรีมันมา
ก็แต่น้องเข้าใจครับแล้วเราทำได้ก็คือให้กำลังใจน้อง แต่น้องด้วยความที่ตัวน้องเองก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่น้องถ่ายคลิป YouTube อะไรเงี้ยน้องก็เล่นในสิ่งที่เฮ้ยน้องเขาธรรมชาติของเขาอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นก็หลักๆ ถ้าโดนดราม่าอะไรเงี้ยผมก็จะให้กำลังใจเนี่ยมากกว่าครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ฮะ อ๋อครับ ชอบครับชอบ กล้องนี้ไม่เอา ล้อเล่น ชอบครับชอบก็อยากทำมานานแล้วเหมือนเหมือนทุกคนใจตรงกันพร้อมกันแต่ว่า คนคนนี้ได้ปิดเทอมก่อนคนนี้คนที่สองอันนี้เป็นคนที่สามได้ปิดเทอมตามมามันก็จะเป็น feel ที่แบบ
อ๋อเปิดเทอมตลอดเนี่ย
อันนี้เปิดเทอมตลอด
เปิดปั๊บเลย
อันนี้อันนี้ก็เปิดเทอมตลอดเหมือนกัน
เปิดเทอมตลอดไม่เคยได้ทำนะ
ก็เลยมีเวลาแป๊บหนึ่งได้ปิดเทอมประมาณเดือนนิดๆก็เลยทำเพราะว่าอยากทำมานานแล้ว เลือกสีเองครับเลือกสีเอง ไม่ปรึกษาใคร เอ่อหลายๆคนชอบครับแต่ว่าจะมีจะมีช่วงแบบช่วงวันแรกๆจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่บางคนก็แบบเอ้ยไม่ชินอันเก่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ๆไปเขาก็เขาก็ happy
มะตูมขาสภาพจิตใจตอนนี้ก่อนดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่
ดีก็ก็ดีดีขึ้นตามลำดับครับดีขึ้นตามลำดับก็อย่างที่ทุกคนทราบอะมันมันเป็นเรื่องที่
กระทันหันเนาะ
กระทันหันครับแต่ว่าโชคดีที่ตูมก็ยังมีคุณแม่มีเพื่อนๆพี่น้องที่คอยแบบให้กำลังใจ
อืมอย่างตอนตอนช่วงที่ผ่านมาแบบเพื่อนๆหลายคนก็ค่อนข้างจะอยากจะเข้าหาเราเยอะบางคนก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากไม่รู้ว่าเราจะ feeling ไหนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างมิตรภาพ
ใช่ คือตูมเพิ่งเริ่มกลับมาทำงานได้ วันที่วันที่สามแล้วครับกลับมาทำงานเพราะว่าพอคุณยายไปกระทันหันตูมก็ cancel งานเลยเดือนหนึ่ง
อืม
cancel งานไปเลยแล้วก็เหมือนแบบอยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้รับสายใครไม่ได้ตอบไลน์ใครก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับ
อืม ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับจริงๆเพิ่งทำงานที่เวียดนามมาด้วยครับก็เลยแบบก็เลยแบบโชคดีที่แบบเราเรามีงานเข้ามามันก็ทำให้เราแบบเออยังโฟกัสไปที่เรื่องอื่นได้บ้างครับ
อา เหมือนช่วงความผูกพันของมะตูม ก็คือกับคุณยายก็คือสนิทกันอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนตอนคุณยายจากไป มะตูมก็ยังเหมือนแบบรำลึกถึงเหมือน เขาเรียกอะไร สิ่งที่คุณยายทิ้งไว้ให้เราอะค่ะ มีอะไรบ้าง?
คือ อย่างที่บอกว่าตูมอ่ะ ก็ก็แอบตอนแรกแอบน้อยใจว่าทำไมยายไม่บอกเราเลยนะว่าแบบเป็นเป็นเป็นลูคีเมียหรือว่าจะได้รักษาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมานั่งย้อนดูทั้งหมดอะครับคำพูดคำจาของยายจากในคลิปต่างๆอะครับเลยเลย เราเลยรู้ได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วยายเขาไม่อยากเป็นภาระของลูกของหลานจริงๆอ่ะแล้วเขาอยากจะใช้วาระสุดท้ายของเขา ทำรายการกับคุณจริงๆอ่ะมันมันสัมผัสได้ตูมก็เลยคิดว่านี่จะเป็นทางเลือกของยายที่เสียสละคนหนึ่งครับ
เออ
หลังจากที่มะตูมบอกว่าคุณยายอยากไปออกรายการที่เวิร์คพอยต์อะวันนั้นน่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ดีใจมากครับตูมเห็นภาพยายตูมจูงมือตูมไปสวัสดีพี่ดาวพี่เดือนสวัสดีแบบคนใหญ่คนโตใน Workpoint แล้วพูดว่าแบบฝากยายด้วยนะฝากหลานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายายยายชอบพี่หม่ำมากครับต้องบอกก่อนยายชอบนายโย่งยายชอบพี่หม่ำยายชอบรายการ Workpoint อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ไปเหยียบ Workpoint และเป็นรายการสุดท้ายของเขาในชีวิตนี้ด้วยก็ถือว่าตูมทำหน้าที่ของตูมสมบูรณ์แล้วครับ
วันที่เรานั่งดูตอนออกอากาศตอนนั้น ความรู้สึกกับมันไม่ ไม่มีคุณยายอยู่ข้าง ๆ แล้วอะค่ะมะตูม
โอ้แย่ครับวันนั้นแย่มากครับ
ต้องมีเพื่อนหรือมีคนคอยอยู่ ข้าง ๆ ตัวไหมคะ?
วันนั้นคุณแม่อยู่ครับอยู่คุณแม่สองคนก็ ตูมยังไม่ได้เห็นน้ำตาแม่เลยนะครับจนกระทั่งวันนั้นนะครับที่ตูมเห็นแม่ร้องไห้หนักมากก็ก็ตูมเข้าใจครับเพราะว่าขนาดเป็นยายเราเรายังเสียใจเลยนะเขาเป็นแม่ลูกกันเลยอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เยียวยาให้เราแบบเข้มแข็งแล้วกลับมาแบบว่า สตรอง ต่อ move on ต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรบ้างคะมะตูม
คือพอยายไม่อยู่แล้วตุ้มก็ย้อนกลับไปดูผลงานของของยายทุกๆ อี พี อะครับ ตุ้มเพิ่งจะมารู้ว่าแบบมันมีคำสอนสอดแทรกเยอะมากเลยแล้วมันมีประโยคนึงที่ยายเขาบอกว่า วันหนึ่งถ้าเกิดยายไม่อยู่แล้วเขาเชื่อว่าตูมอะ อยู่ได้และจะกลับมาเหมือนเดิมกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ มันมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเวลาเรา เราอาจจะไม่ได้กอดเราอาจจะไม่ได้หอมไม่ได้อยู่กับยายแล้วแต่ว่าถ้าเราคิดถึงเราสามารถกดเข้าไปดูยายได้เสมอเพราะคำสอนของยายจะอยู่ในใจเราตลอดไปครับ
อืม
ตูตูขอขออนุญาตถาม
เชิญเลยครับถามได้เต็มที่เลยพี่
วันที่ คุณยายพี่อ้ำมี
โอ้ย พูดเรื่องพี่อ้ำตลอด ครับพี่อ้ำน่ารักมากครับเป็น เป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนที่ตูมแบบขอบคุณพี่อ้ำตูมขอบคุณไปแล้วนะครับแต่ก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งที่แบบ พอพอพี่อ้ำทราบว่ายายเสียคือพี่อ้ำตูมหันมาอีกทีหนึ่งพี่อ้ำอยู่ที่วัดแล้วพร้อมกับเครื่องสำอางคือเขาก็อยากจะส่งให้คุณยายสวยที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่อ้ำแล้วจริงๆพี่อ้ำให้ยืมชุดให้น้องสาวด้วยเพราะน้องสาวคุณก็บินมาจากต่างประเทศกระทันหันไม่มีชุดดำพี่อ้ำก็แบบ คือ ขอบคุณพี่อ้ำครับ
เหมือนเราเห็นเรื่องมิตรภาพตรงนี้เลยว่าที่ความเอ็นดูที่พี่อ้ำเขารักเราเนาะมีให้เรามาตลอดก็คือตรงนี้มันพิสูจน์ได้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆพี่อ้ำเขาเป็นคนที่จิตใจแบบเมตตาแล้วก็แบบช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนอยู่แล้วที่เขาที่เขามีอยู่นะครับ ตูมดีใจที่ได้เป็นน้องคนหนึ่งของพี่อ้ำที่เวลาที่ตูมต้องการกำลังใจแล้วได้กำลังใจจากพี่อ้ำครับ
สิ่งหนึ่งที่ก่อนอันนี้เหมือนพักหลังได้ไปออกรายการแล้วเราเสียน้ำตาคือการที่เรากลับมาเราสามารถกลับมาทำงานมอบความบันเทิงได้อะไรเงี้ยอย่างที่เราไปออกรายการของช่องวันหรือใดๆเราบอกว่าไม่เคยคิดว่าวันนี้เราจะได้กลับมายืนตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่เอาไปถึงเราข้างกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่ที่เราเหมือนแบบว่าไม่เคยคิดว่าเราวันหนึ่งเราจะกลับมายืนตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับตูมคิดว่าตูมแบบ ตูมคิดว่าตูมจะไม่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วด้วยอ่ะมันเจอครั้งสุดท้ายคือหน้าสอนอ่ะ
มีช่วงหนึ่งคือเราเรานอยตัวเองไปถูกไหม
มันมันนอยตรงที่แบบเรา เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ โอเคอาจจะหลงผิดไปบ้างอาจจะทำผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเรามาตกผลึกแล้วเราก็ยังเชื่อว่าเรายังรักตรงนี้อยู่ยังอยากทำตรงนี้อยู่แล้วพอเราได้กลับมาได้โอกาสที่สองมันไม่ใช่แค่พี่ๆในวงการที่หยิบยื่นให้ มันเป็นพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่หยิบยื่นโอกาสให้ตูมตูมก็ดีใจครับ
แต่ว่าก่อนอันนี้เรามีถอดใจว่าฉันน่าจะหลุดจากวงการบันเทิงไปแล้วแน่ๆ
ครับก็มีก็มี มันไม่มีอะไรจีรังหรอกครับจริงๆเมื่อก่อนนะตูมคิดมาตลอดเลยว่าอุ้ยฉันเป็นคนวงการแล้วฉันเป็นศิลปินแล้วฉันเป็นดาราแล้วแต่ว่าพอเรามาตกผลึกอะพอเราหลุดออกไปอะเราถึงได้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอย่าไปยึดติดอะมันไม่มีอะไรแน่นอนอะวันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้วันพรุ่งนี้มันอาจจะเราหลุดไปอยู่ที่หนึ่งก็ได้อย่างเงี้ย
ใครใครดึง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 เรากลับมาอีกอีกรอบนึงให้เรามั่นใจอีกรอบนึงว่าเราทำได้
คุณมดดำคชาภา
มีคำพูดที่มดดำพูดแล้วฝังในหัวใจเราเรื่องคำว่าอะไรนะคะคุณที่เราเคยบอกกับแม่เขา
ไม่ต้องห่วงไม่ว่ายังไงกูไม่มีวันทิ้งมึง
พอเราได้ยินมันมันเป็นข้างในเราใจ
จริงๆเมื่อวานมันเกิดพี่มดตุ้มก็พูดไปเยอะ ก็ ตุ้มคิดความรู้สึกว่าตุ้มอ่ะโชคดีจังเลยที่เหมือนเราแบบ สอบตกกับวงการนี้แล้วเราหลุดออกมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีแต่พี่ๆในวงการแบบยื่นบทข้อสอบใหม่ให้เราได้กรอกสมัครใหม่เข้ามาครับตุ้ม ตุ้มใช้คำว่าตุ้มโชคดีที่ได้รับโอกาสและตุ้มจะทำมันให้ดีขึ้นกว่าเดิม
แต่จริงๆก็
พี่เอพี่เป็นของลูกด้วยไง
เต็มที่เนาะมอบความบันเทิงมอบความสนุกให้กับทุกคนได้
ครับ ใช่จริงๆจริงๆตูมกลับมาสนุก ร่าเริงสดใสได้ครับวันนี้ก็สนุกครับที่งานนี้ก็สนุกครับจริงๆ
อ๋อ
การจากไปของยายตูมอยากให้มันเป็น ครูที่สอนนักเรียนที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเราทุกคนตรงนี้ว่าสุดท้ายแล้วทำวันนี้ให้เต็มที่เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมาถึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันถึงมีคำว่าใช้ทุกเวลาและนาทีกับคนที่คุณรักให้คุ้มค่าที่สุดครับ
อืม ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคนก็นึกว่าห้าโมงครึ่ง
<laughs>
อ่า
เออ
กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
เออคุณแม่ยังชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้ฮะ
เออ
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ
เออ
ไม่น่านานแล้วแล้ววันนี้ก็เป็นถือว่าดึกด้วยวันนี้
อืมอืม
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่มทุ่มครึ่งจะสองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อ้ำเออ
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอสองทุ่มครึ่ง
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เออ
พี่อ้ำอย่างก่อนอันนี้พี่อ้ำแบบกลัวโควิดมากจะรับงาน
นี่ก็ยังกลัวอยู่
เออ อย่างวันนี้มาวันนี้มายัง
ถอดแมสได้แล้วเหรอ
วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อ้ำคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วแวงไหมแม่
ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามเขาเขาบอกให้พ่นคอก็พ่นมาเนี่ยเริ่มพูดแล้วก็หน่อยแล้วน่ะ
เออ
เออ
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะอุ้ยแต่พูด
อ่า ไม่เป็นไม่เป็น
ดูแลตัวเองดีดีค่ะค่อนข้างดี
เออ
อืม
ก็เลี่ยงงานที่
เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ค่ะอันนี้คือจำเป็นก็จะมา
เออ
อืม
เป็นเป็นพรีเซนเฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้นี่เยอะแค่ไหนครับพี่อ้ำขา
ก็ไม่เยอะค่ะ
นี่แต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งหลายตัวอยู่นะคะ เรื่อย
ก็มีตัวเก่าที่ต่อต่อกัน
อืมยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ามีแบบ
เพราะสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้อะเนาะ
ไม่
ๆ
ตอนนี้คือไม่มี limit ใช่ไหมครับแม่
ก็เรียนเชิญ
เออ
เออ
เออไอะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราล่ะคะพี่พี่เอน้องเอสุภชัยอะค่ะพี่อ้ำ
น้องเอก็เป็นเป็นนักปะเป็นเอ่อน้องใหม่
ผู้จัดการ อ่า
เออ
ผู้จัดการแล้วก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ตอนนี้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อ้ำคะ
ใช่เพราะอย่างอ้ำก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
อืม
อะไรบ้างคะ
ทั้งทั้งเสื้อเสื้อผ้าพี่ก็ไม่ค่อยดูแลบางทีก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเรียนปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้าง
อืม อ่า
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่สำหรับพี่เอ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็น
เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
เอออันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไปเลย
เออ
ใช่ใช่เพราะว่ารายได้รายได้ดีค่ะ
เออ
รายได้ดี
เออ ดียังไงพี่อ้ำหมายความว่า
ปั้น
ก็เราอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
เออ
เออ
เพราะเขาไม่ไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่า ก็หัก
มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก ก็หักตอนที่พี่เอหักอ่ะแต่พี่เอหักไม่เยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำเมื่อก่อนมันไม่ใช่แต่เราอยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ปั้นยากไหมครับพี่อ้ำคนนี้
ก็มีเชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
อ๋อแล้วอย่างผู้จัดการอ้ำหักน้องเอเท่าไหร่คะ
เออ
ก็อยากได้อะไรก็ขอได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งนึงออกเองครึ่งนึง
ขอเอา
ก็ว่าไป ไม่ยอมเขายอม
พี่อ้ำ
ค่อนข้างยอมก็สงสารเขา
พี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาถ่ายเงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอคะ
นี่อ้ำอ้ำกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
หรอ
จริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืน
เรามีแผนเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
โอ้โห
อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนคะพี่อ้ำ
น้องน้องก็คือบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอะอยากจะ unfollow เลยนะคือ un ไม่ต้องคือเร็วนี้ถ้า un ไม่ต้องคิดไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
ไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอยากจะเป็นศูนย์ที่ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมนักคอนเทนต์นักคอนเทนต์เยอะเหรอ
บางคนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
แต่แฟนๆชอบมากเลยเวลาแบบพี่อ้ำกับพี่เอแบบทำคอนเทนต์ร่วมกันเหมือนแบบให้แฟนดูอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อด้วยอย่างอื่นอ่ะพี่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมคะ
ก็ถ่ายได้ถ้า
ถ้ามีเงิน
ประมาณนั้น
เออ
แต่ว่าต้องให้ต้องให้ครั้งหนึ่งเยอะไหมคุณแม่
ก็แล้วแต่ขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่า
อย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมคะพี่เอพี่พี่อ้ำ
ไม่ไม่มีสคริปต์ไปเลยค่ะ
เออ
การควบคุมยากไหม
ไม่ยากค่ะเชื่อฟังค่อนข้างดี
เออ
มีเล็งๆไหมครับพี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไง
เล่นละครเลยเหรออันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะอาจจะเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่าแอปดีๆช่วยน้องหน่อย
อันนี้
ไม่สามารถออกกล้อง
แต่แต่ทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องเขาหุ่นดีนะคะตัวเล็กแล้ว
น้องดีค่ะน้องมีวินัยทั้งดื่มทั้งนอนทั้งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องชุด
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่เรามีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อ้ำ
เออไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
สำหรับพี่อ้ำเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดาวดวงใหม่อะไม่เป็นดาวดวงใหม่จริงๆเขามีความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบเราน้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ เราเอาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะเขาใส่ไม่ได้อะคือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่พี่เอเขาขอซื้อเพื่อถ่ายละครแต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่มันซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็หลวมไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็เลย สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจเขาค่ะ
อืม แต่ว่าน้องเขาเมื่อน้องเขาเหมือนมั่นหมายว่ายังไงจะต้องมาแทนพี่อ้ำให้ได้อย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
ทุกวันนี้โฆษณานางอะ ตัวถ้ามีติดต่อมาก็จะพ่วงอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำพ่วงเอแล้วนะ
อ๋อ
เออต้องพวกอ้ำนะ
เอจะพ่วงอ้ำก็หางานของตัวเองแล้วก็หางานมาด้วย
เออ
แม้แต่ค่าตัวนี้ยังไงถ้าเป็นเป็นพี่อ้ำเป็นพี่เอแล้ว
คือถ้าขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วแต่ไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
เออ
โอเคเนาะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อ้ำเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
เริ่มถ่ายอีกนานเลยอะคะ
<laughs>
อีกนานค่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับกับเข้ม
เออ
อ่าตอนนี้ ยังไม่ถึงไหนค่ะ
<chuckles>
ยังถ่ายเรื่อยๆเนอะ
ไปเลยใช่ไหมคะ
นานค่ะอีกนาน
อ่าโอเค
อืมโอเคค่ะ
ขอบคุณพี่อ้ำค่ะ ยินดีค่ะแม่
โอ้โห แต่ละประเด็นเรียกว่าฮอตจนต้องพูดถึงกันทั้งวงการบันเทิงจริงๆ ถ้าสุดท้ายจบกันด้วยดีก็แล้วไป แต่ถ้ามีการต่อความยาวสาวความยืดคงจะจบกันยากหน่อยนะคะเนี่ย เราคงต้องติดตามกันต่อไป เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางของการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com YouTube daradaily official และ True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ดาราเดลี่ชวนแฟนๆ ไปช็อปของดี ชิมของอร่อย จากร้านค้าดาราที่หาทานได้เฉพาะในงาน ตลาดนัดอาหารเป็นยากับดาราเดลี่ หาทานของอร่อยจากร้านค้า ศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบ แล้วพบกันที่ศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์พระรามเก้าชั้นหนึ่ง มาช็อปของดี ชิมของอร่อยไปด้วยกันนะคะ